จากเมื่อวานนี้ที่มีการแถลงข่าวร่วมกันของหลายหน่วยงานนะครับทั้งกลต.และตลาดหลักทรัพย์รวมถึงหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะฮะเช่นสมาคม AIMC
ครับ
ก็หนึ่งในประเด็นหลักก็เป็นเรื่องของกองทุนไทย ESGX ล่าสุดทางศาสตราจารย์ดร.พรอนงค์บุษราตระกูลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์ เปิดเผยนะครับว่ากองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนแบบพิเศษหรือว่าไทย ESGX จะเริ่มมีการเปิดเสนอขายตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคมเป็นต้นไป โดยจะรองรับการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนจากกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือว่า LTF ได้ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ทั้งนี้จะมีการเปิดเสนอขายเป็นเวลา 2 เดือน คือนับจาก 2 พฤษภาคมไปจนถึง 30 มิถุนายน ทางนี้ก็คาดหวังนะครับเม็ดเงินจากเงินลงทุนในกองทุนไทย ESGX ครั้งนี้ ซึ่งหลักๆจะแบ่งเป็น 2 ส่วน 1 ก็คือเม็ดเงินใหม่นะครับที่ก็คาดว่าจะเข้ามาไม่ต่ำกว่ากองทุนไทย ESG เดิม ที่เฉลี่ยประมาณ 10,000 ล้านบาทต่อเดือน และก็ส่วนที่ 2 จะเป็นเม็ดเงินจากการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน คือการ switching จาก LTF เดิมนะครับมาเป็นไทย ESGX ซึ่งปัจจุบันจากการสำรวจดูตัวเลขเนี่ยมี LTF ที่เป็น outstanding นะ
อ่าฮะ
คือที่เป็นมูลค่ายังเหลือลงทุนเนี่ยอยู่อีกถึงประมาณ
ครับ
150,000 ล้านบาท ซึ่งก็แน่นอนว่าการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนตรงนี้เนี่ยหนึ่งมันจะเป็นการช่วย หยุดแรงขาย
<laughs> เออใช่
นะที่เกิดจากการขายหน่วย LTF เดิม
ครับ
นะฮะพร้อมกับจะเป็นการหนุนเม็ดเงินให้เข้ามายังตลาดทุนเนี่ยได้มากกว่า 150,000 ล้านบาทด้วยอันนี้กรณีหากว่ามีการสับเปลี่ยนกันทั้งหมด
อ่า
แต่เอาละในข้อเท็จจริงนั้นอาจจะไม่ได้สับเปลี่ยนเข้ามาทั้งหมดนะฮะก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีนักลงทุนนะฮะจำนวนหนึ่งที่ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ ครับ
ซึ่งก็แน่นอนว่าอาจจะต้องมีการพิจารณาขายสินทรัพย์ที่ถือครองอยู่
อืม
ซึ่งหน่วยลงทุน LTF เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสินทรัพย์นะฮะที่ก็สามารถนำมาจำหน่ายเพื่อเพิ่มสภาพคล่อง
ครับ ครับ
ให้กับบุคคลนั้นๆได้ แล้วมันก็จะมีในส่วนที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี
อ่า ครับ
นะฮะจากการซื้อหน่วยลงทุนจำพวกนี้แต่ปัจจุบันอาจจะเกษียณแล้วนะอาจจะไม่ได้ทำงานประจำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้านการลดหย่อนอีกต่อไป
อืม อ่า ครับ อ่าอ่า
ตรงนี้เขาก็อาจจะมีการขายหน่วยลงทุนออกมาเพื่อ
อ่า ครับ
บริหารความเสี่ยงนะครับจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
อืมนะครับ ก็มีความเห็นเพิ่มเติมฮะจากคุณวโรไทยโกศลพิสิทธิ์กุลนะครับที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะฮะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังฮะก็มีการเปิดเผยนะครับว่ามาตรการทางภาษีของกองทุนไทย ESGX ในครั้งนี้ก็แบ่งออกเป็น2แนวทางนะครับแนวทางแรกคือการลดหย่อนภาษีสำหรับการซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนไทย ESGX นะครับ2ก็คือการลดหย่อนภาษี สำหรับการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนกองทุน LTF เป็นกองทุนไทย ESGX นะครับโดยทางกระทรวงการคลังนะฮะคาดการณ์ว่าจะการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีของกองทุนไทย ESGX ในครั้งนี้จะทำให้รัฐเนี่ยอาจจะสูญเสียรายได้จากภาษีนะโดยรวมประมาณ 4-5 หมื่นล้านบาทนะครับซึ่งก็แบ่งเป็นสิทธิเงินลงทุนใหม่นะประมาณ 20,000 ล้านบาทและก็ในส่วนของการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน LTF มาเป็นไทย ESGX นะฮะก็คิดว่าจะมีการสับเปลี่ยนประมาณสัก 20,000 ถึง 30,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับ
อันนี้คือในแง่ของผลประโยชน์ที่รัฐจะสูญเสียรายได้รวมจากภาษี
ใช่ครับ
นะฮะประมาณ 4-5 หมื่นล้านบาทนะฉะนั้นตัวเลขที่รายงานเมื่อสักครู่คือในแง่ของเงินภาษี
ครับ เงินภาษี
ที่รัฐอาจจะสูญเสียนะฮะแต่ก็ในทางกลับกันนั้นเนี่ย
ครับ
การประคองตลาดหุ้นนะฮะตลาดทุนเอาไว้
อืม ครับ
นะมันก็จะไปก่อให้เกิดประโยชน์ในแง่ของภาษีในด้านอื่นๆนะฮะ
ใช่ ครับ
ถ้าสถานการณ์โดยรวมดีขึ้นการประกอบกิจการนะฮะดีขึ้น
อืม ครับ อืม
นะมันก็จะมีการนำส่งภาษีเงินได้นิติบุคคลที่เพิ่มมากขึ้นตรงนั้นก็เป็นเรื่องของสมการทางรายได้ภาษีของรัฐก็ว่ากันไปนะ
ครับ
ฝ้าของคุณอัศเดชคงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็คาดการณ์นะครับว่ากองทุนไทย ESGX นั้นจะช่วยหนุนตลาดหุ้นไทยนะฮะใน2ส่วนหลักๆหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการช่วยลดแรงขายของกองทุน LTF เดิมอย่างที่รายงานเมื่อสักครู่นะฮะปัจจุบันมีมูลค่าอยู่ประมาณ 150,000 ถึง 160,000 ล้านบาทและก็คาดหวังว่าจะมีการโยกเม็ดเงินนะครับไปยังกองทุนไทย ESGX เป็นจำนวนมาก2เนี่ยก็จะมีเม็ดเงินใหม่ที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเพิ่มมากขึ้นซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่ตลาดหุ้นอย่างเดียวนะครับก็ยังจะมีในส่วนอื่นๆเช่นตลาดตราสารหนี้แต่ก็ต้องบอกว่าไทย ESGX เนี่ยเขาจะมุ่งเน้นการลงทุนไปที่หุ้นไทย
ครับ ใช่
นะ
ครับ
ทั้งนี้ทางตลาดหลักทรัพย์ก็มีความพร้อมนะครับในการให้บริการด้านข้อมูลนะครับในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกองทุนใหม่นี้ซึ่งก็จะสามารถดูข้อมูลได้ตั้งแต่วันที่2พฤษภาคมนะฮะเป็นต้นไปผ่านช่องทางของตลาดหลักทรัพย์ช่องทางหลักคือเว็บไซต์นะฮะ www.set.or.th ขณะเดียวกันเนี่ยทางฝ้าของคุณธีรนาถรุจิเมธาภาสกรรมการสมาคมบริษัทจัดการลงทุนหรือว่า AIMC ในฐานะตัวแทนนะฮะของบริษัทจัดการลงทุนในประเทศไทย ก็ระบุว่าทางสมาคม AIMC หรือว่าสมาคมบลจ.นั้นได้มีการรายงานยอดขายสะสมกองทุน LTF ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมนะฮะอยู่ที่ประมาณ 33,793 ล้านบาท โดยมากที่สุดนะครับเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมที่มียอดขายออกมา 18,853 ล้านบาทเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ 9,117 ล้านบาทและเดือนมีนาคมอยู่ที่ 1,822 ล้านบาท ขณะที่ภาวะตลาดหุ้นไทยในปัจจุบันนะฮะตนก็มองว่าได้มีการสะท้อนความเสี่ยงไปแล้วพอสมควรนะฮะซึ่งตัวของ PE ratio นั้นก็ปรับลดลงไปต่ำกว่า 2 SD นะครับซึ่งหากค่า PE ratio กลับมาสู่ระดับเดิม ก็คาดการณ์ว่าจะสามารถให้ผลตอบแทนในระดับตัวเลข 2 หลักได้ ส่วนการลงทุนระยะยาวนะครับก็ถือว่าได้รับผลตอบแทนดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะบริษัทที่ดำเนินธุรกิจอ้างอิงกับแนวคิดด้าน ESG นะครับที่ จากค่าสถิตินั้นก็บ่งชี้ถึงอัตราการเติบโตที่สูงกว่าบริษัทอื่นๆทั่วไป
อืม
เอานะฮะดูจากตัวเลขไล่มา
ครับ
3 เดือน
โอ้โฮ
มกราคมกุมภาพันธ์
ครับ
มีนาคมคือดูรวมๆเนี่ยมันก็สูงอยู่แหละ
อาๆครับ
30,000 กว่าล้านนะ ที่ขายออกมา
ใช่
ฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะวันหนึ่งเห็นฝรั่งขายเอากองทุนผสมโรงขายด้วย
อา
มันมาจาก
ครับ
LTF ตรงนี้แหละแต่ที่พออุ่นใจได้ก็คือตัวเลขเนี่ยมันปรับลดลงเป็นขั้นบันได
อา อืมครับ
นะฮะ มกราคมมากที่สุด
อืม
กุมภาพันธ์ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะฮะมีนาคมก็ลดลงมาอีกประมาณ
อา
40% นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ครับ อาๆใช่
แล้วมันก็เป็นการสะท้อนว่าแรงขายตรงนี้อาจจะเริ่มสะเด็ดน้ำแล้วถ้ามีเรื่องของการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน
อืมๆ
นะไปเป็นไทย ESGX อีกเนี่ย
ครับ
ไอ้แรงขายตรงนี้มันก็จะ สะเด็ดน้ำไป
อาๆใช่ครับ
นะฮะมันก็จะทำให้ไอการเข้ามาเก็งกำไรเนี่ยมันก็ทำได้อย่างสะดวกคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
อืม
นะฮะก็คือเรียกได้ว่านักลงทุนก็หมดความกังวลไปได้เปราะหนึ่ง
อาใช่
ว่าเอ๊ะซื้อไปแล้วจะโดนขายใส่หรือเปล่า
อาๆๆใช่
อะไรแบบนี้
นะฮะอันนี้ในแง่ของ กองทุนไทย ESG นะครับในแง่ของตัวหุ้นกันบ้างว่า กองทุนไทย ESGX นะฮะมีเป้าหมายหรือว่ามีโอกาสจะลงทุนในหุ้นตัวไหนบ้างนะครับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยนะครับก็ประเมินว่าด้วยความชัดเจนของไทย ESGX นะครับก็ส่งผลทำให้แรงขายของ LTF ในแต่ละเดือนเนี่ยเริ่มชะลอลงนะครับและก็คาดว่าจะได้เห็นสิทธิ์ ในการใช้สิทธิ์ในช่วงพิเศษนี้มากกว่าไทย ESG เดิมนะครับเนื่องจากว่ามูลค่าของตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่แพงนะครับขณะเดียวกันนะครับการกำหนดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นไทยมากกว่า 65% ของ NAV ก็มองว่าจะช่วยจำกัดดาวไซด์ให้กับดัชนีในช่วงที่ตลาดหุ้นทั่วโลกนี่มีความผันผวนนะครับทั้งนี้นะครับคาดการณ์นะครับว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยให้หุ้นไทยเนี่ยที่มี ESG rating สูงนะครับก็สามารถกลับมา outperform ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยหุ้นที่แนะนำนะครับก็ประกอบด้วย 1 อมตะนะครับ 2 BEM 3 BCPG 4 CPO 5 GPSC 6 GULF นะครับ 7 KBank 8 KTB 9 PTTGC 10 SCC และก็ 11 นะครับ SJWD นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่มี ESG score ที่สูง และก็เป็นเป้าหมายของไทย ESGX ด้วยเหมือนกันนะครับ
ผมว่าก็น่าสนใจนะเทียบกับไทย ESG เดิมที่ออกจำหน่ายเมื่อช่วงปลายปี 2566 นะ
ครับ
ก็ ในช่วงนั้นเนี่ยระดับดัชนีมันสูงกว่าปัจจุบัน
อาใช่
งั้นเอาละมันก็มีความน่าสนใจในแง่ของระยะเวลาการลงทุน
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเทียบกับ
อือฮึ
SSF เนี่ยก็คือเวอร์ชันหลังจาก LTF
อาใช่
ถูกไหม
ครับ
ทีนี้ช่วงเป็น SSF เนี่ยคนก็ร้องยี้กัน
เออใช่โอ้
นะฮะเพราะว่าระยะเวลาการลงทุนมันยาวนานเสียเหลือเกิน
อาครับ
นะฮะถึง 10 ปีใช่ไหม
10ปี10ปีนะฮะ
คนก็เรียกร้องหา LTF
ครับ
มันก็มีตัวของไทย ESG
ครับ
ที่คลอดออกมา
ครับ
ในเรื่องของการลดหย่อนเนี่ยมันไม่มากเท่ากับ
อืม
LTF ในอดีต
อาใช่
แต่ในแง่ของระยะเวลาถือว่าจูงใจเพราะมันแค่ 5 ปี
อาใช่ๆ
ถูกไหมฮะแต่วันนั้นเนี่ยระดับดัชนีมันยังสูงกว่าปัจจุบันนะ
ครับ อือฮึ
ฉะนั้นผมก็เห็นด้วยกับความเห็นคุณณัฐพลนะ
อือฮึ
มันน่าสนใจว่าไทย ESG X คือไทย ESG พิเศษรอบนี้
อะฮะ
มันอาจจะดึงเม็ดเงินได้มากกว่ารอบที่แล้ว
อา
เพราะหลายคนก็คงจะมองนะฮะในลักษณะที่สอดคล้องตรงกันก็คือหุ้นไทย มันถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงละ
<chuckles> เออใช่
เพราะฉะนั้นการเข้าซื้อตอนนี้
อะฮะ
มันก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ให้ความได้เปรียบ
อืม
กับผู้ลงทุน
ครับ
ที่เข้ามาลงทุนในช่วงเวลานี้นะฮะ
อาครับ
ในแง่ของเงื่อนไขยังเหมือนเดิมเหมือนกับไทย ESG เดิม
อือฮึ
อันนี้สำหรับหน่วยใหม่นะ
ครับอาฮะ
ถูกไหมฮะสำหรับเงินใหม่
ใช่
แต่เงินเก่าเนี่ยจะไปได้เงื่อนไขเหมือน LTF
ครับ
แค่ขอซอยการลดหย่อน
อา
เป็น 300,000 ในปีแรกแล้วก็อีก 50,000 คูณ 4 ปี
ครับ
นะฮะคล้อยหลังงั้น 5 ปีเนี่ยรวมกันก็จะได้ 500,000 อันนี้เพื่อที่จะชะลอแรงขาย
อืม อาใช่ อา
ของ LTF เดิม
ครับ
นะให้สลับเข้ามาในไทย ESGX แล้วก็เงินใหม่ก็ติดตามดูนะฮะหวังว่ามันจะมีเข้ามา มากเพียงพอในการที่จะช่วยสร้างเสถียรภาพให้กับตลาดหุ้นไทยได้ก็ถือเป็น ส่วนสำคัญแหละ
อา
คือวันนี้มันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะจะบอกว่าเอ๊ะไทย
ครับ
ESG X เข้ามาอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก
อือฮึ
แต่ผมว่ามันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร
เออๆ
เพราะต้องบอกว่าถ้าไม่มีไทย ESG เดิมในวันนั้น
ครับ
ไม่มีวายุภักษ์
อืม
ไม่มีไทย ESGX เนี่ย
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทย มันอาจจะลงไปมากกว่านี้แล้วหรือไม่
เออ เออๆนั่นน่ะสิ
คืออย่างน้อยมันยังมีเม็ดเงินที่มารองรับ
อา
นะได้ในบางส่วนแต่เอาละอาจจะไม่ทั้งหมดเพราะว่าจะไปโอ้โหต้านทานกับแรงขายของต่างชาติ
ครับ อือฮึ ครับ
มันก็คงทำได้ยากเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ากระสุนของนักลงทุนไทยเนี่ย
อือฮึ
มันก็เหือดแห้ง นะไปเรื่อยๆร่อยหลอลงในทุกๆวัน
อา
ถูกไหมฮะก็เห็นได้ชัดว่าสัดส่วนของนักลงทุนทั่วไป
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายกลางรายเล็กเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันมันลดฮวบฮาบลงไปจนบางวันนะเหลือไม่ถึง 20% ของการซื้อขายทั้งหมด
อืมนั่นน่ะสิ
แล้วแบบนี้มันจะไปต่อกรกับต่างชาติได้อย่างไรนะนั้นมันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ เออ ครับ
ทุกฝ่าย
อืม <chuckles> ทุกฝ่าย
ช่วยกันซื้อเพื่อชาติ
<chuckles> ซื้อเพื่อชาติเออ
แต่บางคนก็บอกเอ๊ะจะซื้อเพื่อชาติเนี่ยก็ต้องดูตัวเองด้วยนะ
<chuckles> เออ
อะไรนะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
เออ เออเอ็นดูเขาได้เอ็นเราขาด <laughs> เออ
<laughs> อะไรในลักษณะนั้นแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือหลักการแล้วฮะ
ครับ
คือตลาดหุ้นเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยแรงซื้อแรงขาย
อืมอืมอืมใช่
ถูกไหมมันจะขึ้นได้มันต้องมีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย
ถูกใช่ใช่
ใช่ไหมฮะแต่วันนี้มันก็ชัดเจนว่าแรงขายเนี่ยมันมากกว่า
ครับ อืม
คือมันไม่เพียงแต่ นักลงทุนต่างชาติเนี่ย
อ่าฮะ
มันยังมีนักลงทุนสถาบัน
ครับ
ในประเทศที่ผสมโรงมาด้วยแต่จะไปว่าเขาก็ไม่ได้เพราะนี่ไงตัวเลขมันก็บอกอยู่
อ่า อ่าฮะ
ว่ามันมีการขายหน่วยลงทุน LTF
เออใช่
มันก็เป็นผลทำให้กองทุนเขาก็ต้องขายหุ้น
อืมอืม
ที่ถือครองอยู่ออกมา
อ่าใช่
นะฮะมันก็เป็นไปตามกลไกของมัน
ครับ
เอาละดีเดย์2 พฤษภาคมนี้นะ
ครับ
พบกันไทย ESGX
อือหือ